Vlog month สามสิบ วันภายใน หนึ่ง นาที เดือนเกิดครั้งที่ สามสิบ ทำอะไรบ้างไปดู
หนึ่งพฤษภา
เจอน้องเลยา
ตกเย็น
มีเซอร์ไพรส์เป่าเค้กสองพฤษภาเล่นกับน้องหมา
สอง โยนโบว์ลิ่ง
สามพฤษภากินทุเรียนแล้วก็บินไปเกาหลีพานอนทั้งวันกินหมูเกาหลีตอนเย็น
เสร็จ สี่พฤษภา ห้าพฤษภา
test เครื่องสำอาง product ใหม่
ตกเย็นมีเซอร์ไพรส์เป่าเค้กที่เกาหลีครั้งแรก หกช้อปปิ้ง
เจ็ดช้อปปิ้งอีกแล้ว
ของ
โคตรเยอะจริงๆ
ตกเย็นกินป
แปดซื้อกระเป๋าใบใหม่เพราะว่าซื้อของเยอะเกินไป
ู เก้าพฤษภา
เซอร์ไพรส์วันเกิดกับเพื่อนสิบวันเกิดจริง ๆ แล้วอยู่กับหวานใจทั้งวันสิบเอ็ดเซอร์ไพรส์วันเกิดอีกแล้ว
สิบ ไฟไหม้ดอกไม้บนเค้กด้วย
สิบสอง สิบสามไม่ทำอะไรเลยสี่พฤษภาไปดูหวานใจตีแบดห้าไปงานแต่ง
สิบ สิบ
สิบหกป่วยไปรับรางวัลจาก
สิบเจ็ด
TikTok Shop แปด
สิบ
สิบเก้า ยี่สิบ ป่วยยาว
ยี่สิบเอ็ด
ป่วยหนักจนหวานใจตรวจโควิด <laughs> และตกเย็นมีเซอร์ไพรส์ทำโต๊ะคอมให้
ยี่สิบสามเจอพี่อะตอมพี่วิวพี่บอ
ทำน้ำหอมกลิ่นโมจิโกะมาให้ด้วย
ยี่สิบสี่
ไปกินข้าววันเกิดกับเพื่อนสองกลุ่มเลยจ้า
ยี่สิบเจ็ด
ประชุมงานทั้งวัน
ยี่สิบแปด
ถ่ายงานทั้งวันเย็นไปกินจิ้มจุ่มกับทีมงานจ้ายี่สิบเก้าทำผมทำทรีทเมนต์เล่นพิลาทิสแล้วก็ทำคอร์สกายภาพสามสิบประชุมงานทั้งวันอีกแล้ว
ตก ยี่สิบ สาม
จบ